ยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกๆท่าน เข้าสู่กิจกรรมการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านบางสะพานน้อย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ด หมู่ สี่ บ้านละหาร ตำบลบางสะพาน อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน โดยแบ่งเป็นสายงานบริหารจำนวน สอง คน ข้าราชการครูจำนวน สิบห้า คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน โรงเรียนบ้านบางสะพานน้อย จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียน นางสุกัญญา ปัตตเมฆ และรองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวรัตยาพร นาคโสภา ระดับชั้นประถมวัย ครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่ง นางสาวนันทินีสังคำพร ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ครูประจำชั้นอนุบาลสอง นางสาวสวนีเงินแท่ง ตำแหน่งครู และครูประจำชั้นอนุบาลสาม นางสาวพิชยาพัฒนาเจริญ ตำแหน่งครู ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางสาววิชุดาชูใจ ตำแหน่งครูชำนาญการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นางขวัญจิตเกิดหาร ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ นายทศวรทองดี ตำแหน่งครูผู้ช่วย และครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นางสาวนันทรัตน์มีล้วน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสมจิตเก่งตรง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ นางสาวณัชยาเก่งตรง ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นายพิษณุพุ่มโรจน์ ตำแหน่งครู ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก นางสาวสุทธิจิตนาคคล้ำ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ และนางสาวเปมิกาเก่งตรง ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ระดับชั้นมัธยมศึกษา ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่ง นางสาวพิชนันท์หอมทั่ว ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง นางปิยพรพุ่มโรจน์ ตำแหน่งครูชำนาญการ ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง นางกฤชยะเลิศภูรินทร์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง นางกมลพรสุขแก้ว ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ และครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสอง นางสาวนันทิดาครุฑใหญ่ ตำแหน่งครูชำนาญการ บุคลากรทางการศึกษา นางสาวทิตินันท์พัดทอง ตำแหน่งธุรการ และนายพงศรบุญยัง ตำแหน่งนักการภารโรง กิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนบ้านบางสะพานน้อย ได้จัดขึ้นในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมเรียนปรับพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง กิจกรรมทำบุญโรงเรียน กิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมวันวิสาขบูชา กิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมคีตะมวยไทย กิจกรรมต่อต้านวันยาเสพติด กิจกรรมวันภาษาไทย พิธีทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนาม เนื่องในวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมวันแห่เทียนเข้าพรรษา กิจกรรมตลาดนัดอาชีพ กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว การรับตาบ้านวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมวันสันติภาพโลก กิจกรรมวันปิยมหาราช กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง กิจกรรมวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผลงานความสำเร็จที่เกิดขึ้นในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงานความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนบ้านบางสะพานน้อย โรงเรียนบ้านบางสะพานน้อย ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ระดับเหรียญเงิน ผลงานความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับครู นางสุกัญญา ปัตตเมฆ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การคัดเลือกรูปแบบวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้แนวคิด องค์กรแห่งการเรียนรู้ สร้างคนดีมีความสุข ประเภทผู้บริหาร นางสาวรัตติยาภรณ์ นาคโสภา ได้รับรางวัลเหรียญทอง การคัดเลือกรูปแบบวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้แนวคิด องค์กรแห่งการเรียนรู้ สร้างคนดีมีความสุข ประเภทผู้บริหาร นางสาวนันทรัตน์ มีล้วน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การคัดเลือกรูปแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้แนวคิด องค์กรแห่งการเรียนรู้ สร้างคนดีมีความสุข ประเภทครู นางกชยะ เลิศภูรินทร์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การคัดเลือกรูปแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้แนวคิด องค์กรแห่งการเรียนรู้ สร้างคนดีมีความสุข ประเภทครู นายทศวร ทองดี ได้รับรางวัลเหรียญทอง การคัดเลือกรูปแบบวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้แนวคิด องค์กรแห่งการเรียนรู้ สร้างคนดีมีความสุข ประเภทครูผู้สอน นางสาวรัตติยาภรณ์ นาคโสภา ได้รับรางวัลระดับดีมาก ผู้บริหารที่ผ่านการพิจารณา ครุชนคนคุณธรรม นางสาวสุทธิจิต นาคคล้ำ ได้รับรางวัลระดับดีมาก ครูที่ผ่านการพิจารณา ครุชนคนคุณธรรม นางสาววิชุดา ชูใจ ได้รับรางวัลระดับดีมาก ครูที่ผ่านการพิจารณา ครุชนคนคุณธรรม นายทศวร ทองดี ได้รับรางวัลระดับดีมาก การคัดเลือกแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ผลงานความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับนักเรียน โรงเรียนบ้านบางสะพานน้อย ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดการประดิษฐ์กระทง ในงานสืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดโดยเทศบาลตำบลบางสะพานน้อย ในภาคเรียนที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านบางสะพานน้อย ได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง โดยสรุปเหรียญรางวัลได้ดังนี้ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ จำนวน สี่ รายการ รางวัลเหรียญทอง จำนวน สิบสี่ รายการ รางวัลเหรียญเงิน จำนวน หก รายการ และรางวัลเหรียญทองแดง จำนวน แปด รายการ โรงเรียนบ้านบางสะพานน้อย ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกๆท่าน ที่เสียสละเวลาเข้าร่วมการประชุมผู้ปกครองในครั้งนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกๆท่าน ที่ให้ความร่วมมือ สนับสนุน โรงเรียนบ้านบางสะพานน้อยตลอดมา